พี่แดนจะ balance
ครับ
Thaileague กับบอลถ้วยที่ยังไม่
ก็นี่อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทุกคนค่อนข้างผมผมผมรู้สึกได้นะว่าอ่าตั้งแต่เริ่มเริ่ม อะไรอะ ล้าในเรื่องของความคิดอะนะเพราะว่าอย่างที่บอกมาตั้งแต่แรกอะเราเตะ เอ ซี แอล มาแปดนัดมันเหมือนกับเตะลีกเพิ่มจำนวนลีกเนี่ยมันเกมลีกมันจบแล้วถ้าสำหรับเราอะ แล้วก็มันทำให้ ผมว่าความคิดของนักบอลมันเริ่ม ขัดเขาเรียกไม่รู้จะตอบบอกยังไงกับกับกับเรื่องของความคิดที่ที่มันไม่สามารถ มีความกระหายมากกว่านี้อะไรเงี้ยแต่เราก็พยายามที่จะจะปลุกเร้าพยายามที่ทำให้ดีแล้วก็ เอาชนะในทุกๆเกมให้ได้ที่เหลือนี้แล้วก็ แล้วก็ บอลถ้วยเนี่ยเป็นอย่างอื่นไม่ได้ต้องเป็นแชมป์ครับแค่นั้นเองอะไรเงี้ย